กินข้าวยังวะ ทามนี่
นี่ก็ได้เกือบ 3 ออนซ์
อันใด
บอกว่าแต่ละครั้งได้ประมาณนี้แหละ
เอายาน้ำนมมากินก็บ่มา เงียบกิ๊บ เงียบกิ๊บ แพงบ่จุกกัน
19,000 เขาลดให้เหลือ 18,000 จ้ะ
มันก็สูง สูงเติบ สูงนำ
ปกติ
2 เมตรกว่าคือนั่นน่ะ
อันนี้มัน 3 เมตร
อ๋อ 3 เหรอ
มันเขาเลยต่อสูงอ่ะ
หาไปแล้ว
ขอห้อยแม่งดำๆ ที่มันลงเมื่อคืนน่ะ
เออ มึงอย่าไปใส่ร้าย
เออ เออ เออ